สวัสดีครับบรรยากาศยามเย็นๆเดี๋ยวน้าเล็ก เก็บภาพสวยๆของ พระจันทร์ คืนวันลอยกระทงให้ชมกันนะตอนนี้ยังหัวค่ำอยู่พระจันทร์กำลังเริ่มที่จะโผล่พ้นยอดไม้ดูสวยงามมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูพร้อมกัน นี่ฮะโอ้โห สวยงามมากๆเลยฮะนะ เริ่มโผล่พ้นยอดไม้แล้วนะ โอ้ยเดี๋ยว เริ่ม จะทะลุ เมฆ นะนะเห็นไหมฮะเมฆเป็นเส้นขวางอยู่ เดี๋ยวทะลุขึ้นไปแล้ว นะค่อยๆโผล่ขึ้นไปขึ้นไปนะ เนี่ย สวยงามมากๆเลย นี่แหละ คืนพระจันทร์เต็มดวง วันเพ็ญเดือนสิบสองนะ พวกเราคนไทยก็มีประเพณีอันดีงามก็คือลอยกระทงนะก็เป็นการ ขอขมานะเจ้าแม่คงคานะ ก็นะหรือว่าขอบคุณเจ้าแม่คงคาที่ หล่อเลี้ยงเรามานะ ให้น้ำให้ท่านะให้ข้าวปลาที่อุดมสมบูรณ์ นี่แหละ ก็ถือว่าเป็นการแสดงออกถึง ความกตัญญูของคนไทยเรานะ ในการ ลอยกระทงนะ หรือบางคนก็อาจจะบอกว่าลอยทุกข์ลอยโศกไปกับแม่น้ำนะ นี่ สวยงามจริงๆ วันลอยกระทงนะเล็กก็ขอให้ ทุกๆคนนะ จงมีแต่ความสุขนะ ใครที่มีเรื่อง ไม่ดีเรื่องทุกข์นะก็ ลอยไปกับสายน้ำนะปล่อยมันไปนะ แล้วก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะ เข้ามาในชีวิต นี่ฮะโอ้โหพระจันทร์สวยงามมากๆเลย สวยงามจริงๆนะ หลายๆที่ก็จะมีบรรยากาศของการลอยกระทงนะจัดงาน ลอยกระทงกันนะ มีการละเล่นต่างๆนะ ก็ ขอให้เที่ยวกันอย่างมีความสุขนะนะ เที่ยวให้สนุก ก็ ให้ปลอดภัยด้วยนะ อย่า ไป เมาอย่าไป ทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงต่อเรื่องของสุขภาพนะ ก็ขอให้มีความสุขกันจริงๆนะ ในวันลอยกระทง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ เก็บ ภาพบรรยากาศนะของ พระจันทร์วันลอยกระทงหรือว่าพระจันทร์คืนเดือนเพ็ญเดือนสิบสองมาฝากกัน ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตตินัย Channel สวัสดีครับ